สวัสดีครับวันนี้ลูก้ามารีวิวทำน้ำแดงด้วยตัวเอง
ทำนมเย็นครับเอาลงมือทำเลยครับ
ทำการเอง
ใช้อะไรทำครับลูก
อันนี้
นมอะไรครับ
ให้ลงไปก่อน
นมโรงเรียนนะครับ เทให้หมดเลยครับ เทให้หมดเลย
พอแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด
จากนั้นก็เอา
คน น้ำแดง
เทไปเลยครับลูก เทไปเลยครับ
เอาก็มาตัด
เอาครึ่งเดียวพอแล้วครับ พอแล้ว จากนั้นก็
คน ให้เข้าที่ ใส่ นี่โจน โอเค
คน
คน
จากนั้นทำไงต่อครับ
ตักน้ำแข็งใส่
ตักน้ำแข็งใส่เลยครับ
ตักไม่ได้ จิ๊บ ตักขึ้นมาคน
เสร็จหรือยังครับ
แล้วก็ใส่นี่ ใส่
นี่ลูก้าทำอะไรอยู่อะ
น้องทำอันนี้อยู่
อ๋อ โอเคเดี๋ยวพี่มากินด้วย
โอเค แต่ต้องทำเองนะ ใส่นมก่อนแล้วก็ใส่น้ำแดงแล้วก็ใส่น้ำแข็งก็กินได้เลยแล้วก็คน
ไหนลองชิมดูสิครับ
โอเคเทใส่แก้ว
ระวังหกนะ
อ้าวชิมเลยครับผมชิมเลย เป็นไงครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับลูก้า
น้องเรียนอร่อยมากจบคลิป ตึ๊บ บางกล่อง